ต้มยำไข่มังกรที่ใหญ่ที่สุดในโลกดูนะครับใหญ่มากดูนี่กำปั้นนี่ไข่มังกร รับรองว่าเด็ดแน่นอนแซ่บๆเลยครับซดน้ำร้อนๆ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาอยู่กับช่อง Mac and Om Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มีเมนู
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่มังกรที่ใหญ่ที่สุดในโลกดูนะครับใหญ่มากดูนี่กำปั้นนี่ไข่มังกร รับรองว่าเด็ดแน่นอนแซ่บๆเลยครับซดน้ำร้อนๆ
ค่ะ เมนูนี้พี่แม็กก็ทำเองนะคะ ขอโทษด้วยที่ไม่ได้ทำวิธีทำการทำให้ดูนะคะ ค่ะมาลองชิมกันเลยค่ะ
มาดู นะครับ ขอผ่า
รสชาติใช้ได้
พี่ออมผ่าไหม ดูนะครับ เยิ้มๆเลยครับ เห็นไข่ตรงกลางไหมครับ เดี๋ยวเรากินกันเลยนะครับ เราก็จะมีเกี๊ยว เส้นก็จะเป็นเส้นบะหมี่นะครับ สดร้อนๆเลย
โอ้ไข่ น่ากินไหมคะทุกคน รสชาติเข้มข้นอร่อยค่ะ
ลูกชิ้นเต็มเลยครับเดี๋ยว ลูกชิ้นอยู่ด้านหลัง หมูเด้งนี่เด้งมากเลย
ใหญ่มาก
จุกๆกันเลยครับ
นี่นะคะทุกคน อร่อย
ไข่นี่เยิ้มๆเลยนะครับ ขออนุญาตคำโตๆเลย
เนี่ยค่ะ
คำโตๆเหมือนเดิมครับ
มีเกี๊ยวด้วย
พี่ออมจะกินหมดหรือเปล่า
ขอเลือกชู่เลยค่ะ
ไม่อยู่ฝั่งนี้
อยู่นี่
อร่อยมากครับเดี๋ยววันหลังจะมาทำวิธีทำให้ดูนะครับ วันนี้ไม่ทันจริงๆดูครับ
เนี่ยค่ะทุกคน
หากกินไม่สุภาพต้องขอประทานโทษด้วยนะครับ มันมีแคบหมูนะพี่ออมเอาไหม
เอาค่ะโรยเลยค่ะ อร่อยอ่ะ
อันนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวโบราณนะครับน้ำมัน
เด็กเกี๊ยว
กระเทียมเจียวใหม่ๆหอมๆ
แบบว่าไข่มังกรของเราแบบว่าลูกใหญ่มากเลยนะคะ หรือใครอยากรู้วิธีการทำคอมเมนต์เรามาก็ได้นะคะ ใครอยากให้เราทำเมนูไหนให้ดูนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ
ดูนะครับ แล้วว่าจะเปลี่ยนบรรยากาศออกไปถ่ายข้างนอกบ้างฝนก็ตกทุกวันเลย ต้องขอประทานอภัยด้วย หรือถ้าวันไหนฝนไม่ตกเราจะไป ถ่ายข้างนอกให้ชมบรรยากาศว่าสวนผึ้งบรรยากาศดีขนาดไหนครับ
ค่ะทุกคน ไข่กำลังน่ากินเลย เป็นยางมะตูมนะคะ
จัดไปเลยคำใหญ่ๆ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวเราเอาไว้อุ่นกินใหม่ ถ้าเรากินไม่หมด พี่แม็กอิ่มแล้วนะครับ
นี่นะคะทุกคน ดูไข่ เหมือนพี่แม็กเริ่มอิ่มแล้วนะคะทุกคน
อิ่มแล้วครับไม่ไหว เดี๋ยวเราก็จะเอาไว้กินใหม่อีกรอบหนึ่ง
ใหญ่มากค่ะคือแบบ
กินได้แค่ครึ่งลูกอะครับ
ครึ่งลูกคืออิ่มเลยเนาะ
นี่คือยัดแบบเต็มที่แล้วนะครับ
ค่ะยังไงก็
ก็
ช่วยทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไป ค่ะวันนี้ก็ขอจบ คลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ